รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนอกจากบทบาทหน้าที่ในการศึกษาวิเคราะห์วิจัยนะครับ
ท้อถอยไม่
เพื่อนำไปสู่การพัฒนางานด้านสหกรณ์แล้วนะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์ยังมีหน้าที่ในการส่งเสริม และสนับสนุนรวมถึงถ่ายทอดความรู้อันเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนที่สนใจทั่วไปเกี่ยวกับงานด้านสหกรณ์นะครับ รวมไปถึงการถ่ายทอดข้อมูลอันเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศด้วยครับหนึ่งในนั้นก็คือผ่านทางช่องทางรายการของเรานั่นเองนะครับสำหรับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับที่จะมาเจอกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันพุธแบบนี้ 5:30 ทางช่อง 11 ครับ ท่านผู้ชมครับการรวมกลุ่มบุคคลที่ทำงานร่วมกันหรือว่ามีความเดือดร้อนคล้ายๆกันนะครับมาจัดตั้งเป็นสหกรณ์นั้น ถือว่าเป็นหลักการขั้นพื้นฐาน และก็เป็นหลักการที่สำคัญของหลักการสหกรณ์นะครับซึ่งก็จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดี การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหมู่สมาชิกของสหกรณ์นั่นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของการจัดตั้งสหกรณ์นั้นยังมีรายละเอียดอีกมากครับแล้วก็รายการของเราในวันนี้ก็จะนำเสนอเนื้อหาสาระหลักเกี่ยวกับการจัดตั้งสหกรณ์นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมมีตัวอย่างของรายการมาได้ชมกันก่อน แล้วก็ไปติดตามกันที่ช่วงแรกนะครับสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีครับ
ผลที่เราได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็คือ ทำให้ สหกรณ์มั่นคง เรามีทุนดำเนินการเราเริ่มจากเล็กมา เรามีการสะสมมีการพัฒนามาเรื่อยๆเราไม่ต้องไปกู้ยืมเงินที่ไหนมาดำเนินกิจการเป็นทุนภายในของเราเองเป็นเงินทุนของสมาชิกเองนะครับในการ ขายสินค้าของเราเนี่ยเราก็ยึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือเราจะยึดราคาที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าสินค้าต้องมีคุณภาพมีมาตรฐานและก็ราคาต้องยุติธรรม
คุณผู้ชมคะ วันนี้ทางรายการพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านสหกรณ์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เป็นสหกรณ์ร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ด้วยราคาที่ยุติธรรมและมีคุณภาพ เพื่อบริการให้กับญาติผู้ป่วย และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ อีกทั้งสหกรณ์แห่งนี้ยังได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2554 เป็นเครื่องหมายการันตีในการบริการแก่ลูกค้า และการดำเนินงานภายในสหกรณ์ด้วยค่ะ
ปีนี้ครบ 84 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยก็ เลยจัด โครงการอิ่มใจได้บุญนะครับก็คือตัดจากผลกำไร ของผู้ที่มาใช้บริการที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกหรือบุคคลทั่วไปที่มาใช้บริการมาซื้อของที่ร้านสหกรณ์เราก็จะตัด กำไรตรงนี้ เพื่อบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลครับ
คุณผู้ชมคะโครงการอิ่มใจได้บุญเกื้อหนุนโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เป็นหนึ่งโครงการที่ทางร้านสหกรณ์จัดขึ้น โดยจะหัก 50 สตางค์ทุกบิลใบเสร็จของสมาชิกสหกรณ์และผู้ซื้อสินค้าภายในร้านสหกรณ์ในการร่วมสมทบทุน ซื้อเครื่องมือแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาส พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ค่ะ
ในคราวที่เกิดอุทกภัยที่ผ่านมา ร้านสหกรณ์ได้ช่วยเหลือสมาชิก จำนวน 500 กว่าราย นะครับ ซึ่ง อาคารบ้านเรือนเสียหายจากอุทกภัยในปีที่ผ่านมา สหกรณ์ได้ร่วมช่วยเหลือ ให้แก่สมาชิกในหลาย ๆ ด้านนะครับ ให้ทุนสาธารณประโยชน์ ให้ทุนการศึกษาบุตรแก่สมาชิกทุกปี ปีละ 150 ทุน
ร้านสหกรณ์ของเราเนี่ยสามารถ ให้บริการเราในเรื่องสินค้าอุปโภคและบริโภคที่มีราคาถูกกว่าร้านสรรพสินค้าภายนอก สินค้าอะไรที่เราอยากได้เราสามารถแจ้ง สหกรณ์ได้ฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามาซื้อสินค้าที่นี่นะฮะนอกจากที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปข้างนอกเรายังได้ปันผลและเฉลี่ยคืนนะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟที่นี่ได้ด้วยนะคะสมัยก่อนไม่มีเซเว่นนะฮะมาฝากที่นี่ไม่ต้องเสียค่าบริการถ้าเราจ่ายที่เซเว่นต้องเสีย10 บาท5 บาทนะฮะลูกก็ได้รับทุนการศึกษาของที่นี่แล้วก็คิดว่าปันผลปีหนึ่งเนี่ยเคยได้รับถึง 20% นะฮะในการเฉลี่ยคืนก็เป็นที่พอใจ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแผ่ไพศาลไปทุกหนทุกแห่ง ได้นำความเจริญและความร่มเย็นให้บังเกิดขึ้นกับชาวสหกรณ์จึงทำให้ชาวสหกรณ์ณวันนี้มีวิถีชีวิตความพออยู่พอกินบนพื้นฐานของความพอเพียงค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับที่รายการ สหกรณ์ก้าวไกล ที่จะมาพบกับพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ทางบ้าน วันนี้การสหกรณ์นั้นเจริญเติบโตรุ่งเรืองมา เกือบ100 ปีแล้วครับ มีการจัดตั้งมีการยกเลิกมีการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการสหกรณ์ในการดำเนินการ เพราะหลักการสหกรณ์นั้นที่สำคัญที่สุดคือการที่สมาชิก รวมตัวกัน เพื่อที่จะจัดตั้งให้เป็นสหกรณ์เป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะหลักปรัชญาของสหกรณ์ที่สำคัญมากที่สุดคือการที่ทำให้สมาชิกนั้นมีความเป็นดีอยู่ดีโดยการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นสหกรณ์ เพราะฉะนั้นวิธีการในการดำเนินการเพื่อการจัดตั้งสหกรณ์นั้นกรมส่งเสริมสหกรณ์ เองเนี่ยก็มีวิธีการมีนโยบายและวิธีการที่จะดำเนินการเพื่อให้บรรลุผล แต่หลักสำคัญที่สุดต้องเกิดจากการรวมตัวกันของความต้องการของสมาชิกเป็นเบื้องต้นที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะหลักนี้เป็นหลักสำคัญมากของกระบวนการสหกรณ์ผมต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมรายการของกรมส่งเสริมสหกรณ์อยู่ทางบ้านนะครับว่าการสหกรณ์ของประเทศไทยนั้นแม้ว่าจะมีระยะเวลายาวนานพอสมควรในการพัฒนาเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่เนื่องจากแต่ละช่วงของกระบวนการในการดำเนินการนั้นมีการวิวัฒนาการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดระยะเวลา จำเป็นที่ต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผู้สนใจผู้ที่จะร่วมมือและฝ่ายที่จะแก้ปัญหาร่วมกันเนี่ยเข้าใจแล้วหลักปรัชญาของกระบวนการสหกรณ์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการจัดตั้งนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อเกิดขึ้นแล้วทำอย่างไรสหกรณ์ที่จะดำรงอยู่สามารถดำเนินการธุรกิจหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันของพี่น้องสมาชิกได้นั่นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นในบทบาทของเจ้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ที่ผมเองได้พยายามปรับเปลี่ยนเพื่อนำไปสู่การส่งเสริมและพัฒนาเป็นหลักขณะเดียวกันก็ต้องประคับประคองด้วยระเบียบและกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การดำเนินการสหกรณ์เมื่อจัดตั้งเสร็จแล้วสามารถดำเนินการไปตามเงื่อนไขให้บรรลุผลและบรรลุเป้าหมายได้เป็นเรื่องสำคัญ ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่ารายละเอียดรายการในวันนี้นั้นมีหลายตอนที่จะนำเสนอข้อมูล และเป็นสิ่งที่ผมปรารถนาอย่างยิ่งนะครับที่จะนำเสนอข้อมูลเรื่องการพัฒนาสหกรณ์หรือแม้แต่สหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จนั้นซึ่งจะเป็นตัวอย่างในการที่นำไปสู่การจัดตั้งและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีรายละเอียดที่ต้องดำเนินการได้ที่จะให้รายละเอียดมากขึ้นนะครับรายการเรามีหลายช่วงนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของรายการที่ผมขออนุญาตที่จะเกริ่นนำนิดนึงว่าวันนี้มีอะไรนะครับกิจการของการสหกรณ์นั้นมีมากมายนะครับที่บางสหกรณ์ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงธุรกิจเป็นร้อยล้านนะครับแต่ละปีบางสหกรณ์ 400-500 ล้านก็มีในขณะเดียวกันนะบางสหกรณ์ก็ยังเป็นปัญหาอยู่จำเป็นที่ต้องช่วยแก้ไข เจ้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศจะร่วมมือและช่วยแก้ไขเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ฟังรายการดูรายการนี้อยู่นะครับถ้าสนใจที่จะจัดตั้งรวมตัวกันเป็นสหกรณ์ด้วยมุ่งหวังที่จะให้สมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกันและแก้ไขปัญหาร่วมกันนั้นติดต่อได้กับทุกสำนักงานสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัดครับยินดีอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับบทบาทหน้าที่สำคัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับนอกเหนือไปจากเรื่องของการเผยแพร่อุดมการณ์หลักการแล้วก็วิธีการของกระบวนการสหกรณ์แล้วนะครับหน้าที่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการคอยให้คำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินธุรกิจสหกรณ์แล้วก็การประสานหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับให้เป็นไปตามข้อบังคับแล้วก็กฎหมายสหกรณ์นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดๆนั้นนะครับเราคงจะต้องย้อนกลับมาดูจุดเริ่มต้นกันก่อนในการจัดตั้งสหกรณ์รูปแบบต่างๆว่าควรจะมีขั้นตอนแล้วก็มีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับและในช่วงนี้ผมจะมาพูดคุยกับผู้ที่มีความรู้และก็ความเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรงนะครับจากผู้อำนวยการสำนักจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์นะครับคุณสาโรจน์เจียมศรีพงศ์นะครับสวัสดีครับท่านผอ.สาโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
คือก่อนที่เราจะมาดูขั้นตอนในการที่จะรวมกลุ่มกันจัดตั้งสหกรณ์ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับอยากให้ท่านผอ.สาโรจน์เนี่ยช่วยให้คำจำกัดความเกี่ยวกับความหมายของคำว่าสหกรณ์ก่อนครับ
ผมต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าการจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยเป็นขั้นตอนสำคัญ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ สหกรณ์จะเจริญหรือก้าวหน้าเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการ ทำให้สหกรณ์ก้าวหน้าหรือไม่
ครับ
การจัดตั้งสหกรณ์ที่ดีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่มจากเราต้องเข้าใจเรื่องความหมายของคำว่าสหกรณ์ก่อน ทีนี้ในของสหกรณ์เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะก่อนจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยผมคิดว่าคนที่จะรวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนี่ยน่าจะมีความเข้าใจ อย่างน้อยสักสี่ด้านด้วยกัน
ครับ
ด้านที่หนึ่งเนี่ยผมเรียนว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าสหกรณ์เนี่ยมีวิธีคิดมีแนวความคิดหรือการบริหารการจัดการ ในความคิดเนี่ยอย่างไร
ครับ
ผมเรียนเรื่องเป้าหมายก่อนว่า สุดท้ายแล้วถ้าเราทำสหกรณ์กันเนี่ยอยากไปสู่เป้าหมายอะไร เราพูดถึงสหกรณ์เนี่ยเราต้องเรียนว่าเป้าหมายสุดท้ายของสหกรณ์เนี่ย เราต้องการให้สมาชิกสหกรณ์กินดีอยู่ดี นี่คือเป็นหลักการสำคัญของสหกรณ์เลยนะครับ
ครับ
ประการที่สองคือมีการเฉลี่ยมีปันผลคืนไปที่คนที่เข้าร่วมกิจการของสหกรณ์ ด้านก็คือเรื่องทางสังคมด้วย
ครับ ครับ
คือสหกรณ์เราทำทั้งเศรษฐกิจและก็สังคม สังคมความหมายผมก็คือว่าต้องให้ ชาวบ้านที่รวมตัวกันเป็นสหกรณ์เนี่ย
ครับ
มีความสุข
อืม
เราวัดความสุขในการ มารวมตัวกันเป็นสหกรณ์ด้วย
ครับ
ด้านหนึ่งที่น่าจะมองก็คือเรื่องวิธีการ บริหารจัดการสหกรณ์
ครับ
ผมคิดว่าวิธีการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เป็นหลักการสำคัญเลยก็คือต้องให้สมาชิกหรือคนที่มาจัดการสหกรณ์เนี่ยที่เป็นตัวแทนไม่ว่าเป็นกรรมการหรือพนักงานสหกรณ์หรือคนที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์เนี่ยจะต้องใช้วิธีการในการหลักสำคัญก็คือหนึ่งช่วยตัวเอง เวลาบริหารจัดการสหกรณ์เวลาร่วมกิจการกับสหกรณ์ทำสหกรณ์เนี่ยต้องทำแบบช่วยตัวเองก่อน
อืม
ความคิดเขานะคิดช่วยตัวเอง
ครับ
ความหมายก็คือว่า สหกรณ์เนี่ยต้องคิดในการช่วยตัวเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แล้วถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกับระบบสหกรณ์กับระบบในรูปแบบของบริษัทนะฮะผอ.มีความแตกต่างกันยังไงฮะ
ผมคิดว่าที่แตกต่างกันประการสำคัญก็คือ บริษัทเนี่ยคิดในเรื่องของผลกำไรเป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าสหกรณ์เราจะคิดที่ ผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการทำงานรูปแบบของสหกรณ์เนี่ย ผมคิดว่าเรามองสมาชิกเป็นปัจจัยสำคัญเป็นหัวใจสำคัญของสหกรณ์
ครับ ฮะ
ความสำเร็จของสหกรณ์ก็อยู่ที่ตัวสมาชิกนะครับเพราะงั้นธุรกิจที่เราทำทุกเรื่องเนี่ยจะลงไปที่สมาชิก
อืม
เกือบทั้งสิ้นนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆบางท่านอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับธุรกิจขายตรงที่มีเครือข่ายอยู่ในมือนะฮะจำนวนมากนะฮะทุกคนเนี่ยพอไปขายของไปขายสินค้าขึ้นมาผลประโยชน์ก็ตกกับในมือของสมาชิกหรือในเครือข่ายเหมือนกันเนี่ยฮะแล้วจะมีความแตกต่างกับสหกรณ์ยังไงฮะ
โครงสร้างในการบริหารดูผิวเผินอาจจะคล้ายกันนะ
ครับ
แต่ว่าในข้อเท็จจริงก็ยังบริษัทก็คือบริษัท
อืม
ผลกำไรส่วนใหญ่ก็ยังตกกับเจ้าของบริษัทนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสหกรณ์เนี่ย ทรัพย์สินต่างๆที่เกิดขึ้นผลกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นของสมาชิกทุกคนที่ร่วมกันเป็นเจ้าของด้วย
อ๋อคือสมาชิกทุกคนเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของครับผม
ครับมีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่าการไปเป็นหนึ่งในเครือข่ายอื่นๆในรูปแบบของบริษัท
อ๋อแน่นอนนะครับ
ครับคนที่มีความเดือดร้อนคล้ายๆกันหรือว่าทำงานลักษณะอาชีพเดียวกันอยากจะมารวมกลุ่มกันที่จะตั้งสหกรณ์ยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าการตั้งสหกรณ์เนี่ยเรามี ทางกรมเสริมสหกรณ์เราเนี่ยมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการ
ครับ
ต้องให้คำแนะนำส่งเสริม อย่างแรกเลยผมอยากจะเรียนว่า คนที่ตั้งสหกรณ์เนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมตัวเองก่อน
ครับ
ก็คือกล่าวคือว่า คือต้องมีความเดือดร้อนอ่ะถ้าไม่เดือดร้อนมารวมตัวเป็นสหกรณ์ก็ความสำเร็จก็จะไม่มาก
ครับ
เพราะต้องเริ่มจากความเดือดร้อน ของสมาชิกก่อน
อ๋อคือสะท้อนปัญหาของกันและกันแล้วก็ดูว่าใครมีปัญหาตรงไหนยังไงบ้างแล้วก็มาเหมือนกับว่าสร้างจุดเด่นกลบจุดด้อยซึ่งกันและกันและเกิดการเป็นการรวมกลุ่มกันเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับความสำเร็จของสหกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วมีตัวชี้วัดไหมครับพอเราเริ่มรวมกลุ่มกันได้สักระยะหนึ่งนะฮะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเรียกว่าเป็นสหกรณ์ได้แล้วนะฮะ ต้องพัฒนาต่อให้เกิดความสำเร็จตรงนี้เนี่ยนะฮะมีตัวชี้วัดอะไรบ้างว่าตอนนี้สหกรณ์เราถือว่าพัฒนามาได้จนประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแล้วฮะ
ผมคิดว่าการ พูดถึงเรื่องการจัดตั้งด้วยเพื่อไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราพูดถึงการวัดสหกรณ์นะ
ครับ ครับ
กรมเสริมสหกรณ์เรามีเครื่องมือที่เราเรียกว่ามาตรฐานสหกรณ์
อืม
เพราะสหกรณ์ทุกประเภทที่กรมเสริมสหกรณ์ดูแลเนี่ยกรมเสริมสหกรณ์เราคิดตัวชี้วัดมาเรื่องของมาตรฐานสหกรณ์มีอยู่ด้วยกัน7ข้อนะ
ครับ
ทีนี้เวลาจะย้อนกลับมาเรื่องจัดตั้งสหกรณ์ เราก็บอกกันว่า เราอยากจัดตั้งสหกรณ์แบบที่เราเรียกว่าสหกรณ์จัดตั้งแบบมีคุณภาพ
อืม
คือนอกเหนือจากที่ผมพูดว่า นี่นอกเหนือจากที่ผมบอกว่าการจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยเราจำเป็นจะต้อง ให้ดูแผนงานดูให้การศึกษาอบรมดูความเข้าใจของสมาชิกดูความพร้อมของเขา
ครับ อืม
ดูสิ่งที่เขาจะก้าวต่อไปเนี่ยเขาเข้าใจขนาดไหน
ครับ
เราก็ตั้งเรื่องการจัดตั้งในแบบมีคุณภาพว่าภายในเวลา2ปีเนี่ย
อืม
สหกรณ์น่าจะวางแผนให้ผ่านมาตรฐานสหกรณ์
คือหมายความว่าก็คือตั้งเป้าหมายไว้อันนี้มันจะคล้ายกับบริษัทละคือบริษัทอาจจะต้องเป้าหมายต้องตั้งเป้าหมายว่า1ปีข้างหน้าเราจะมีอะไรเป้าหมายเราจะต้องมียอดขายเติบโต 10% 20% อีก5ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงนี่ก็คล้ายๆกัน คือหมายความว่าพอ2ปีเราจะต้องทำสหกรณ์ของเราให้ได้ตามมาตรฐานที่มีการกำหนดไว้
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าพอตั้งสหกรณ์เสร็จภายใน2ปีเนี่ยสหกรณ์จะถูกจัดมาตรฐาน
อืม
เพราะงั้น เราเรียกเจ้าหน้าที่เสริมสหกรณ์ที่กระจายตัวทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ก็จะ ไปให้คำแนะนำไปช่วยเหลือสหกรณ์เนี่ย
อ่า
ให้สามารถดำเนินธุรกิจได้แล้วก็ธุรกิจที่ดำเนินไปเนี่ยก็เดินภายใต้โดยแนวทิศทางที่เราว่ามาตรฐานสหกรณ์
ครับ ครับ
ถ้าสหกรณ์ภายใน2ปีผ่านมาตรฐานก็ถือว่าใช้ได้
ฮะ
นะครับก็จะเป็นที่การันตีให้กับคนทั่วๆไปได้ว่าสหกรณ์แห่งนี้เป็นสหกรณ์ที่ได้มาตรฐาน
ผมฟังเองรู้สึกว่าการจะเริ่มอะไรสักอย่างเนี่ยกระบวนการคิดนี่สำคัญนะฮะผอ.โหกว่าจะเริ่มนับหนึ่งเนี่ยคือถ้านับหนึ่งไปแล้วมันก็จะก้าวไปได้ง่ายขึ้นแต่ว่าพอช่วงนับหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะมันอาจจะดูเป็นเรื่องยากสักหน่อยทีนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยฮะในช่วงท้ายเนี่ยจะมีคำแนะนำอะไรฝากไปถึงท่านผู้ชมแล้วก็ จะเป็นที่ปรึกษาตรงส่วนไหนยังไงได้บ้างครับเชิญครับ
ผมเรียนว่าสหกรณ์เราเนี่ยมัน ใช้คำว่าสหกรณ์เป็นสากลนะ สหกรณ์ที่เกิดทั่วโลกนะและในประเทศไทยเราเนี่ย ผมนำเรียนท่านแต่แรกว่า เรามี7ประเภท แต่ใน7ประเภทผมเรียนว่าทุกสาขาอาชีพเนี่ยสามารถเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้หมด
ครับ
คือนำมาใช้ระบบสหกรณ์ได้ทั้งหมดนะ เพราะงั้นถ้าจะแนะนำก็คือว่า ผมคิดว่า ในสังคมปัจจุบันข้างหน้าเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือทำยังไงจะให้ คนเนี่ยยืนด้วยขาตัวเองได้
ครับ
คือคิดเองเป็นนะ
อืม
คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นทำเป็น ถ้าจะยืนด้วยขาตัวเองได้อย่างไรและขณะเดียวกันเนี่ยจะทำอย่างไรให้ชุมชนที่เขาอยู่มีความสุขอยู่กันอย่างมีความสุขผมคิดว่าสหกรณ์ก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนะครับและผมเชื่อว่าถ้าประเทศเราเนี่ย ประชาชนของเราเนี่ย เชื่อมั่นในเรื่องการช่วยเหลือตัวเองฮะ
ครับ
ยืนด้วยตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นเรื่องความสุข
ฮะ
ที่เกิดขึ้นในชุมชนคุณภาพชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าสหกรณ์เนี่ยใช่เลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าสหกรณ์เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะที่เราจะนำพาให้ประเทศได้เข้มแข็งไม่ต้องไปหวังว่าเราจะรวยมากนะแต่หวังว่าเราทำไงจะให้สังคมเราอยู่อย่างมีความสุขนะ
ครับ อืม
นั่นก็เป็นผมว่าเป็นหัวใจสำคัญของสหกรณ์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับก็สอดคล้องนะฮะกับแนวคิดของประเทศที่พัฒนาแล้วหลายๆประเทศด้วยกันนะครับที่ทางรัฐบาลไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือโอบอุ้มทุกอย่างแต่ว่าพยายามที่ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆสามารถช่วยเหลือตัวเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็ไม่ได้แค่ชั่วคราวแต่ว่าเป็นการพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนนี่ก็เป็นแนวคิดหนึ่งสำหรับการจัดตั้งสหกรณ์นะครับแล้วก็วันนี้สิ่งที่ผอ.สาโรจน์พูดไม่เพียงแต่เฉพาะการจัดตั้งให้ได้เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังรวมถึงการทำให้สหกรณ์ที่เราสังกัดอยู่นะครับเป็นมาตรฐานด้วยนะครับก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งในระบบสหกรณ์เองแล้วก็ชุมชนที่มีการตั้งสหกรณ์อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะได้รับสาระความรู้มากมายเลยทีเดียวแต่ว่าการตั้งสหกรณ์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าหากว่าท่านแวะเข้ามาที่กรมส่งเสริมสหกรณ์โดยเฉพาะในส่วนของสำนักส่งเสริมและจัดตั้งสหกรณ์นะฮะก็จะสามารถช่วยเหลือแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้คำแนะนำปรึกษาได้ในหลายๆเรื่องนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์นะครับผอ.สาโรจน์เจียมศรีพงษ์มากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ส่วนช่วงนี้นะครับเราไปต่อกันช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับ
สหกรณ์นิคมคือสหกรณ์การเกษตรรูปแบบหนึ่งที่มีการดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินให้ราษฎร การจัดสร้างปัจจัยพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่อาศัยควบคู่ไปกับการดำเนินการจัดหาสินเชื่อ ปัจจัยการผลิตและสิ่งของที่จำเป็น การแปรรูปการเกษตร การส่งเสริมอาชีพ รวมทั้งกิจการให้บริการสาธารณูปโภคแก่สมาชิกค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์นิคมคือ 1. เพื่อการจัดนิคม คือการจัดหาที่ดินมาจัดสรรให้แก่ราษฎร ประกอบอาชีพทางการเกษตร ตลอดจนจัดบริการด้านสาธารณูปโภคแก่สมาชิก 2. เพื่อการจัดสหกรณ์ คือการรวบรวมราษฎรที่ได้รับการจัดสรรที่ดิน จัดตั้งเป็นสหกรณ์ สำหรับงานจัดนิคมนั้นเป็นงานจัดที่ดินทำกินให้ราษฎรด้วยวิธีการสหกรณ์โดยดำเนินการจัดหาที่ดินแบ่งออกเป็นสหกรณ์นิคมใน 3 รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบที่ 1 สหกรณ์นิคม โดยอาศัยพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ พุทธศักราช 2511 รูปแบบที่ 2 สหกรณ์การเช่าซื้อที่ดิน โดยอาศัยประมวลกฎหมายที่ดิน พุทธศักราช และรูปแบบที่ 3 สหกรณ์การเช่าที่ดิน ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์จะนำที่ดินป่าสงวนแห่งชาติที่เสื่อมโทรมมาจัดสรรให้ราษฎร สหกรณ์นิคมทั้ง 3 รูปแบบนี้จะมีเพียง 2 รูปแบบแรกนะคะ ที่สมาชิกจะได้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง ส่วนในรูปแบบของสหกรณ์การเช่าที่ดินนั้น สมาชิกจะได้เพียงสิทธิ์ในการเช่า และสิทธิ์ที่ตกทอดทางมรดกเพียงเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อมีการจัดราษฎรเข้าครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินที่จัดหามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานจัดสหกรณ์คืออีกส่วนหนึ่งที่ต้องดำเนินการขึ้น โดยการรวบรวมราษฎรที่ได้รับจัดสรรที่ดินมาจัดตั้งเป็นสหกรณ์นิคม และขอจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2542 ทั้งนี้ก็เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่นิคมดังกล่าว มีสหกรณ์เป็นของตนเอง และเป็นจุดบริการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆให้กับสมาชิก ซึ่งการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์นิคมนั้น จะมีลักษณะเดียวกับสหกรณ์การเกษตร นั่นก็คือ การจัดหาที่ดินมาจัดสรรให้แก่ราษฎรประกอบอาชีพทางการเกษตร ตลอดจนจัดบริการด้านสาธารณูปโภคแก่สมาชิกค่ะ
ท่านผู้ชมครับสหกรณ์นั้นเป็นนิติบุคคลนะครับที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มกันของบุคคลที่อยู่ภายในหน่วยงานเดียวกัน ประกอบอาชีพเดียวกัน หรือแม้แต่ตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันนะครับซึ่งแต่ละสหกรณ์นั้นก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพของแต่ละท้องถิ่น และก็ลักษณะของการประกอบอาชีพนะครับซึ่งลักษณะของความแตกต่างนี่เองนะครับจำเป็นจะต้องมีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ และแผนการพัฒนาการสหกรณ์ให้เกิดความเชื่อมโยงถึงกัน แล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะเข้าไปดำเนินงานในส่วนนี้นะครับเพื่อทำให้ขบวนการสหกรณ์ทั้ง 7 ประเภทนั้น เกิดเห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับและหากว่าท่านผู้ชมนะครับอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการในการพูดคุยเสนอข้อคิดเห็นข้อแนะนำข้อติชมต่างๆนะครับสามารถส่งเข้ามาได้นะครับที่ตู้ปน26ปนสจตุจักรแขวงลาดยาวกรุงเทพ10900นะครับหรือว่าที่เว็บไซต์ของเราครับ cpd.go.th นะครับแล้วก็เช่นเคยครับวันนี้เราจะมีของที่ระลึกมอบให้กับ2ท่านนะครับที่ส่งความคิดเห็นเข้ามายังรายการนะครับและทั้งหมดก็คือสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับหมดเวลาลงแล้วผมและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ คิดเพื่อประเทศไทย ทำเราทำด้วยใจสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนา